สวัสดีครับเพื่อนๆสบายสบายสไตล์เราครับผม Baron เป็นแบบแบนสองเก้าเก้าใช่ไหมถ้าเป็นแบบกลม ห้าร้อยเก้าสิบครับผม เจ็ดร้อยมิลลิลิตรครับผม เนี่ย แล้วเรากินแบบนี้ที่เหนือเราซื้อมา ใช่ใช่คุณโบซื้อเป็นเป็นแบนมา บอกว่าแบนไม่มีขายเราซื้ออันใหญ่มา เออนี่ถ้าเป็นนี้มันแบบสามร้อยห้าสิบเห็นไหมครึ่งหนึ่งเห็นไหมศูนย์จุดสามร้อยห้าสิบลิตรแต่อันนี้มันเจ็ดร้อยเห็นไหม เจ็ดร้อย ก็ถ้าลิตรหนึ่งมันก็จะหนึ่งพันใช่ไหมล่ะเออ อันนี้สองเก้าเก้าอันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบมันก็น่าจะถูกกว่าประมาณสิบบาทนะซื้อเป็นกลมใช่ไหมตีไปประมาณนั้นแหละ โอเคเดี๋ยวเทให้ครูบาอาจารย์ก่อนครับผมรสชาติมันก็ มันจะมีกลิ่นคล้ายๆน้ำหวานเว้ยเหมือนเวลาเราชงแฟนต้าเห็นไหมมันจะมีกลิ่นแบบสไตล์แบบอย่างนั้นเลย เออมันแล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ไม่ชอบ มันเป็น วี เอส โอ พี เออก็ถึงว่าเขาบอกคือมันกลิ่นมันเหมือนแบบครีมโซดาเหมือนคล้ายๆสไตล์วานิลาหอมๆมันเพื่อน เขาบอกว่ามันเป็นเหล้าฝรั่งเศสนะไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่มัน บอกว่าทำมาจากองุ่นเออโอเค ประมาณนี้แล้วกันเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบปีควรได้รับตามคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผมการดื่มสุราทำให้เมาแล้วก็ไม่ควรขับขี่รถครับผมมาเดี๋ยวเทให้ครูบาอาจารย์ก่อน เขาบอกว่าให้กินผสมกับ กินผสมกับ โซดานะกินแบบเพียวๆจะไม่ไม่ไม่นั้นเท่าไหร่กินผสมกับพวก อะไรแบบโซดงโซดามันจะมีความเป็นหอมแบบครีมโซดาเป็นกลิ่นวานิลาแต่มันไม่ได้หวานเหมือนแบบเป็นฟรุตตี้แบบอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นแบบขมๆนิดนึงแต่มีกลิ่นพวกครีมโซดาอะไรเงี้ยแล้วก็มีกลิ่นวานิลานะมันเป็นอย่างนั้นครับผม ก็ ประมาณนี้ นี่ ให้ดูแบบแบนอะเวลาเปิดออกมาเขาจะไม่มีจุกนะเห็นปะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูแบบแบบกลมดู แน่นตรึก โหค่อนข้างจะแกะยากเพื่อนเป็นเหมือนจุกก๊อกเลยนะแป๊บนึง ต้องเอาไอ้รอบๆนี้ออกก่อน นี่ฮะปึ๊บ โบ๊ะ โอ้โหฟังเสียงหนึ่งบล็อกเลยอะฝาเป็นแบบนี้ โอ้ เนี่ย เออเสียงเปิดมัน น่าชวนอรรถรสนะ อ๋อ ว่าเดี๋ยวหก อ่ะโอเคเอาไปให้ครูบาอาจารย์หน่อย เนี่ยราคา ค่อนข้างจะจับยากนะ แป๊บนึงเทก่อน โอ้ยหอมเลยเพื่อนเป็นกลิ่นวานิลา พก <laughs> อ่า ให้ครูบาอาจารย์ อมนะโมพระพะนะโมนะมะขันธมราสิฐานังกัมพมนะสมาหาวันทามิครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทวิชาสาธุ อิติปิโสวิเศษเสอิเสเสพุนนามิอิมินาพุตังโสอิโสตังพุทธปิติอิภัสย